ตำนานปราสาทหินพนมรุ้ง จังหวัดบุรีรัมย์คำว่าพนมรุ้งนั้นมาจากภาษาเขมรแปลว่าภูเขาใหญ่ ปราสาทหินพนมรุ้งเป็นโบสถ์พราหมณ์ลัทธิไสยวะ เดิมเป็นเทวสถานอิฐในศิลปะแบบเกาะแก่ มีการบูรณะก่อสร้างต่อเนื่องกันมาหลายสมัย ตั้งแต่ประมาณพุทธศตวรรษที่ 15 ถึง 17 และในพุทธศตวรรษที่ 18 พระเจ้าชัยวรมันที่ 7 แห่งอาณาจักรขอมได้หันมานับถือศาสนาพุทธนิกายมหายาน เทวสถานแห่งนี้จึงได้รับการดัดแปลงเป็นวัดมหายาน ปราสาทหินพนมรุ้งสร้างขึ้นจากหินทรายสีชมพู ตั้งอยู่บนยอดเขาพนมรุ้ง ซึ่งเป็นภูเขาไฟที่ดับแล้ว จากจารึกต่างๆ ที่นักวิชาการได้อ่าน และแปลพอจะสรุปได้ว่า พระเจ้าราเชนทรวรมันที่2กษัตริย์แห่งอาณาจักรพระนคร ได้สถาปนาเทวสถานถวายพระศิวะที่เขาพนมรุ้ง ซึ่งในสมัยแรกๆ คงยังไม่ใหญ่โตนัก ต่อมาพระเจ้าชัยวรมันที่ 5 ได้ทรงอุทิศที่ดินและค่าทาสถวายแด่เทวสถานพนมรุ้ง ในสมัยพุทธศตวรรษที่ 17 นเรนทราทิต เจ้านายแห่งราชวงศ์มหิธรปุระ ที่ปกครองดินแดนแถบนี้ ซึ่งเป็นต้นตระกูลของพระเจ้าสุริยะวรมันที่2ผู้สร้างนครวัด ได้สร้างปราสาทแห่งนี้ขึ้น และได้ทรงบำเพ็ญพรตเป็นโยคีที่นั่น ปัจจุบันปราสาทหินพนมรุ้งอยู่ในเกณฑ์กำลังพิจารณาเป็นมรดกโลก เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญแห่งหนึ่งของจังหวัดบุรีรัมย์และยังเป็นภาพพื้นหลัง ตาสัญลักษณ์ของสโมสรฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีกด้วย หากมาเที่ยวบุรีรัมย์ในช่วงต้นเดือนเมษายนและกันยายน จะเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นส่องแสงลอดช่องประตูทั้ง 15 บาน นอกจากนี้ต้นเดือนมีนาคม และตุลาคม ก็จะเห็นดวงอาทิตย์ตกส่องแสงลอดช่องประตูทั้ง 15 บาน เช่นกัน อย่าลืมแวะมาเที่ยวชมนะครับ